หนังสั้นคือ ไอคนทรยศ แม่งก็ไม่ใช่ทรยศล่ะ คลิปนี้ก็ไม่รู้นะมันจะเป็น18+หรือเปล่า เดี๋ยวเสียงแม่งก็จะดังแล้ว ขอเบาเสียงก่อนนะครับ แม่งรำคาญมากเสียง รำคาญกับเกมนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงเป็นเดือนแล้วครับ ก็มาต่อ ลงไป3คลิปแล้วใช่ไหมครับอันนี้ EP ที่4ครับ EP ที่4ยังไม่ได้ไปช่วยลิชชี่เลยครับ ช่วงนี้ผมไม่อยากเล่นลิชชี่มากเพราะว่ากว่ามันหยุดเวลาแล้วก็ กว่าอันกีตาร์มันฟาดแรงเกินไปครับ ผมจะไป สนามบินครับเพราะว่าจะไปเอาเครื่องบินครับ ปรากฏว่าผมขี่รถมาภาษาอะไรไม่รู้ครับ ชื่อคลิปก็รู้แล้วครับไอ้คนทรยศครับ ทรยศจริงครับ ถ้าอัน ทำอันให้คนโมโหผมจะทำให้เขาอันให้ตำรวจมาเลยครับ ถ้าเขาไม่หลบหลีกเองผมก็จะชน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 ตลอดเลยครับ ตอนเมื่อกี้ผมก็อันทำคลิปเป็นอัน ละครสร้างเรื่องอัน ไอ้คนบ้าอัน EP 2ครับ ผมสะดุดรถ <laughs> ผมมาคุยขโมยเฮ้ยผมบอกว่าคุยอะไรวะ ผมบอกว่าอันขโมยเครื่องบิน ผมพูดผิด เลือนเลือนเลือนบิน แตก แตก ไม่ได้มองอย่างเลย เราจะไปอันนั้นต่อนะ เราจะไปอันสนามอันนี้ นี่เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ เราจะไปอัน ไปตรงนี้เพราะว่าต้องการเครื่องบิน หรือรถถังก็ได้ จะปล้นไป เนี่ยเจอแล้วครับ คลิปสุดท้ายคือคลิปที่5ครับ จะตั้งชื่อว่าไอคนจบลงครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวก่อน ขอตัดไปอีกทีนะครับ ผมขอตัด ไป ตอนเจอเลยครับ แต่ของผมตัด ต่อไม่ได้ครับ ผมโหลดแอปอันนี้มาเลย มันตัดต่อไม่ได้ครับ นี่ใกล้ถึงแล้วครับ ผมจะมาด้านล่างนี้ครับ ผมขี่ฮอมาแบบดีเลยครับ นิ่มๆเลยครับ ผมอยู่ไหนนี่ โอ้ใกล้ลงพื้นแล้วครับ อะไรแล้ว ผมต้องมาเอานี้ก่อนครับ ผมต้องการมาเอานี้ ไม้กวาด ทิ้งไปเลยครับพอ ให้มันระเบิดไปเลย ผมไม่ได้ใช้แล้ว มัน ใจมันตกก็ตกเลยครับ ผมจะทำยิงฮอ ไม่โดนสักดอกเลยครับ ไปครับไปครับ หรือจะยิงตรงนี้ก็ได้ครับ ไม่โดนสักดอกเลยครับ เขาชอบเลี้ยวหลบมากครับ ผมลำบากกับไอ้นี่มากเลยครับ นี่ผมมาถึงแล้ว ผมมานี้ ผมหาอันไม้กวาดก่อนครับ อ๋อนี่ไงครับเจอแล้ว ผมขี่ไปเลยครับ เดี๋ยว ผม โหมันทำอะไรเนี่ย ผมมันทำอะไรตรงแถวดำน้ำ เฮ้ยเดี๋ยว จุดนิ่งได้ไหม ก็จะขับดีๆก็ขับไม่ได้เฉย เดี๋ยว มันหยุดไม่ได้จริงครับมัน อย่าขับแรงนะครับอันนี้ แนะนำห้ามขับแรง ทิ้งระโวดโอ้ฮัลโหลครับ เอาเฮ้ยเดี๋ยวไม่กวาดกระเด็น ปากแน่นอนนั่นไง ผมลัดไปเอาเครื่องบินเจ็ตก่อนครับ มาร์กไว้ตรงนี้ครับ ตรงนู้น ครับทุกคน ตรงไปเลย เจอแล้ว ถึงแล้ว ตกลงไปเลย แป๊บนึงผมเดี๋ยวผมปรับเช้าก่อน มันเริ่มจะมืดแล้วครับ โอเคผมปิดไว้ ตอนนี้ก็มาขโมยได้แล้ว ผมก็จะอ่านไปเลย เพราะว่าได้ฮอแล้ว นี่กับฮอนแล้วครับกับพังครับ ผมยิงแล้วไม่โดนเลยครับ ตอนนี้ก็คลิป จะจบ 20 นาทีครับ เฮ้ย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 แปง ผมต้องเสกให้แท็กซี่มาหลายตัวเลยครับ ฮอพังแล้ว รถไปไม่ได้ติดขัดแล้ว ติดขัดด้วยเครื่องบิน เครื่องบิน โอเค ผมแล้ว ดูด้านหน้าสิครับ ผมแคบ รูปเล่นเล่นก่อน เพราะว่าฮอมันชน โดน รถเสียหายฮอพังด้วย ระเบิดมาปาก่อนครับ คลิปนี้อีก3ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงก็ได้ครับ Oh my gosh.
ฮอระเบิดตรงนี้เลยเหรอ ฉันยังไม่รู้เลยฮอมันยังไม่ระเบิด ฉันรู้เลย ฉันต้องปาระเบิดไป แมว ไม่ยามอีกละ คำแม่ยามมาตลอด เคย stop หัน สม จอด ไอ้ไหนมันยิงบาซูก้ามาใส่กูวะ
Give up already, man.
แม่ยามตลอดเลย
Oh, man. Give up already, man. Give up already, man.
จุ๊บ
Stop right there, man. Stop right there, man. Stop right there, man.
<laughs> เสียงแหลม ดึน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  ถามว่าคลิปยังไม่จบ เพราะว่า ยังไม่เสร็จครับ ยังยิงตำรวจยังไม่จบเลยครับ คลิปนี้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ปิดจะฉากด้วยอันนี้ครับ คลิปนี้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย